ลูกศิษย์ท่านอยากได้น้ำมนต์จากหลวงพ่อพ่อท่านคล้ายท่านดื่มน้ำก็เป่า
ครับเป่า
แล้วน้ำก็เต็มขวดน้ำเต็มขวดแต่หลวงพ่อจงท่านก็บอกฉันก็ทำได้
อ๋อ อ่า
แล้วหลวงพ่อจงท่านก็ทำมือประสานนี่ครับ
อ๋อภาษา
น้ำไหลออกมาจากมือ แล้วก็เท่าที่คนแก่ๆเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อปานท่านให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำมานิมนต์หลวงพ่อจงพอมาถึงนี่หลวงพ่อจงท่านติดโยมแล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้มานิมนต์หลวงพ่อไปทำบุญศาลาหลวงพ่อจงท่านบอกว่าจ้าไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไปลิงดำเอ้ยไปดูบนศาลานั่นน่ะว่าใครมาแล้วอ้าวหลวงพ่อจงทำไมไวจังยังไงจ้าว่าฉันมาไวกว่าเรือ
อืม ครับ ครับ
สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการจับเข่ามู รายการที่พาทุกท่านสื่อสัมผัสไปกับโลกวิญญาณ และการบำรุงพระพุทธศาสนา
เมตตาลงกระหม่อมลูกเพื่อความสิริมงคลด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุโนพันติ โอเคนะวันนี้สัมผัสได้ถึงหลวงพ่อ
อันนี้ ขอพรหลวงพ่อ
ปิดอ่า แล้วก็ปิดองค์ประธานก่อนครับน้อม กราบครับน้อมนมัสการแล้วก็ขอปิดตรงมือเลยละกัน ปิดตรงมือแล้วก็ขอโภคทรัพย์หน่อย <laughs> เน้นขอโภคทรัพย์ขอสุขภาพ ก็ปิดตรงมือพระเกจิตเลยน้อมนมัสการท่าน มีหลวงพ่อปานด้วย อ่าครับสวัสดีครับก็เรามาพบกับรายการจับเข่ามูครับผมวันนี้ผมอยู่กับพี่กล้วยอ่าอยู่วัดหน้าต่างนอกและวัดหน้าต่างในที่เป็นลูกศิษย์วัดอยู่กับหลวงพ่อครับก็ วันนี้ผมก็อยากมาขอข้อมูลกับพี่กล้วยครับว่าประวัติวัดพอสังเขปเนี่ยเป็นยังไงมั่งตอนที่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม ครับ ครับผม คือประวัติวัดหน้าต่างในนี่ถ้า แรกเริ่มเดิมทีเลยคือ สร้างตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
อ๋อสมัยกรุงศรีอยุธยาเลย
ก็ฝั่งนี้จะเป็นทัพของเอ่อของไทยแล้วแม่น้ำฝั่งโน้นจะเป็นทัพของพม่าเพื่อมาดูอย่างข้าศึก
อ๋อประมาณ
ครับผมเพื่อ
อย่าง
พอที่ว่าเป็นวัดหน้าต่างในเพราะว่า ที่เนี่ยเมื่อก่อนนี้ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเขาคนแก่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนจะเป็นโบสถ์เล็กๆคอยเปิดเปิดหน้าต่างดู
เป็นโบสถ์หลังเล็ก
อ๋อ
ข้าศึกฝั่งโน้นนะครับว่าวัดเนี้ย
ๆก็เป็นลักษณะเหมือนโบสถ์มหาอุดด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับวัดนี้เป็นวัดหลวงเพราะมีใบเสมาสองคู่
เดิมทีนี้วัดหน้าต่างนอกและวัดหน้าต่างในคือวัดเดียวกันใช่ไหมครับ
คือเดิมทีวัดหน้าต่างในน่ะสร้างก่อนวัดหน้าต่างนอก
อ๋อสร้างก่อนวัดหน้าต่างนอก
แล้ววัดหน้าต่างนอกน่ะเป็นเขตปฏิบัติกรรมฐานของวัดหน้าต่างในครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ
พอมันมีถนนตัดผ่านก็เลยกลายเป็นสองวัด
ก็เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
กลายเป็นสองวัดก็เหมือนเป็นวัดอกแตก
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อวัดอกแตกก็ในสมัยกรุงศรีอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียก
หลวง หลวงพ่อจงท่านบวชเป็นเณรอยู่ที่วัดหน้าต่างในครับ
อืม
แล้วก็ย้ายไปเป็นเจ้าวาดวัดหน้าต่างนอก
อืม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็มีพระอุโบสถเลยมีพระอุโบสถสองหลังแล้วก็เลยมีชื่อวัดสองวัด
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วมันคือวัดเดียวกัน
คือถ้า
ใช่ครับก็คือ
ถ้าถ้าพูดถึงถิ่นกำเนิดจริงๆหลวงพ่อจงคือวัดหน้าต่างวัดหน้าต่างใน
ใช่ครับท่านท่านบวชตั้งแต่เด็กครับบวชที่วัดหน้าต่างในแล้วก็เรียนวิชากับพระอาจารย์โพเรียนวิชากับหลวงปู่สูนวัดบางปะหมอครับ
อืม อ๋อ อันนี้เป็นโบสถ์เก่าครับที่พี่กล้วยเขาเคยบอกไว้ว่าเป็นโบสถ์เก่า
ครับ
เป็นโบสถ์ดั้งเดิมของประจำวัดนี้เลย
อืม
แล้วก็ คือตอนนี้เปลี่ยนได้เปลี่ยนสถานะจากโบสถ์เก่าเป็นวิหาร
ครับ
มีพระประธานอยู่ข้างในแล้วก็ตอนนี้โบสถ์ย้ายไปอยู่เป็นหลังใหม่อยู่
อ๋อบทใหม่อยู่ด้านหลังด้านหน้า
ด้านด้านหน้า ครับผมก็คือเพื่อให้แบบประชาชนเข้าได้ถึงง่าย
ครับ
อันนี้เราก็มาดูความดั้งเดิมของ ที่หลวงพ่อจงได้ทำไว้ครับผม
ครับ
ครับโบสถ์ที่หลวงพ่อจงท่านสร้าง
นะผม
เนี่ยครับลูกก็ยังยืนอยู่
นี่
อืม
สร้างสองปีเสร็จ
อ๋อบทนี้นะครับ
โอ้สร้างแค่สองปีเอง
ในยุคนั้นด้วยนะ
ใช่
แสดงว่าดึงความศรัทธาจากเหล่าประชาชนนี้ได้เยอะมากเลยเนี่ย โอ้ ก็อันนี้ก็คือเป็นพระที่ หลวงพ่อจงเลยใช่ไหมหรือว่า
เสียงนี่ขอกรมศิลป์มา
เศียรขอกรมศิลป์
ใช่ครับลูกศิษย์หลวงพ่อท่านขอไว้ของกรมศิลป์แล้วมา จะเมื่อก่อนนี้จะเป็น ทางศิลปากรมาปั้นองค์ที่นี่มามารับหัว
อ๋อคือเสียงองค์ประธานเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับเสียงเสียงประธานมามาจากกรมศิลป์แล้ว
โอ้
องค์อ่ะองค์ข้างล่างเนี่ยปั้นที่นี่ครับ
อื
องค์ข้างล่างปั้นที่นี่
ม
ใช่
ก็คือปั้นโดยหลวงพ่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ปั้นโดยเมื่อก่อนนี่เขาเป็นอะไรอ่ะพวกช่างอ่าช่างสิบหมู่พวกลูกศิษย์หลวงพ่อครับ
อ๋อ
อ๋อ
มาปั้น
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาปั้นให้
ช่างสิบหมู่ดังนะช่างสิบหมู่เนี่ย
ใช่
อ๋อก็มาเป็นลักษณะนี้ แต่เศียรเนี่ยคือมาจากกรมศิลป์
โอ้
ใช่ครับ
ก็เลยดึงความเก่ามาจากเหมือนอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยมาเลย
อืม
ดึงความเก่าดึงหน้าพระพักตร์อะไรมาจาก อ่าความอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยสมัยอยุธยาสมัยกรุงศรีรัตนโกสินทร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยดึงมาลักษณะหน้าก็เลยจะ ค่อนข้าง สวยงามครับผมก็เรามากราบพระกันดีกว่า
ครับผม
อ๋อแล้วอย่างงี้พี่พอทราบข้อมูลไหมว่าอภินิหารของหลวงพ่อจงมีอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อเท่าที่เขาเล่ากันมานะครับหลวงพ่อจงนี่ตอนโดนนิมนต์ไปใต้อะที่ว่าไป
ครับ อืม
มาก็รวมเกจิอะครับแล้วพ่อท่านคล้ายอะท่านท่านท่านก็ท่านก็เก่งเก่งด้วยอะแล้วลูกศิษย์ท่านอยากได้น้ำมนต์จากหลวงพ่อพ่อท่านคล้าย
ครับ อืม ครับ
แล้วพ่อท่านคล้ายท่านก็บอกว่าให้ไปเอาแก้วมาเอาน้ำมา
อ่าฮะครับ
แล้วพ่อท่านคล้ายท่านดื่มน้ำครับอมแล้วก็เป่า
ครับเป่าแล้วก็น้ำขึ้น
ใช่ครับแล้วน้ำก็เต็มขวดน้ำเต็มขวดแต่หลวงพ่อจงท่านก็บอกฉันก็ทำได้
อ๋อ อ่า
แล้วหลวงพ่อจงท่านก็ทำมือประสานนี่ครับน้ำไหลออกมาจากมือ
อ๋อภาษา โดยที่มือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับอ๋อเป็นน้ำพุทธภาษิตมันโอ้โหน้ำพุทธมนต์ดีมากเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ออกมาจากกระแสจิตของท่านเองอืม
ใช่ครับ แล้วก็เท่าที่คนแก่ๆเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เอ่อเมื่อก่อนนี้วัดบางลำโพอ่ะท่านฉลองศาลา
อืมครับผม
หลวงพ่อปานท่านให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำมานิมนต์หลวงพ่อจง
ครับ อืม
พอมานิมนต์หลวงพ่อจงปุ๊บพอมาถึงนี่หลวงพ่อจงท่านติดโยมแล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่า หลวงพ่อครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้มานิมนต์หลวงพ่อไป ทำบุญศาลาหลวงพ่อจงท่านบอกว่าจ้าไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
อืม
เพราะเมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี้ยท่านเดินทางทางเรือ
อ่ะ
อันนี้เป็นเรือครับที่สมัยหลวงพ่อท่านบิณฑบาตทางน้ำครับ
อ๋อใช้เรือลำนี้เลยใช่
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมที่ใช้บิณฑบาต
ใช่ครับ
เป็นเรือนดั้งเดิมเลย
เป็นเรือเก่าใช่ดั้งเดิม
โอ้
ที่หลวงพ่อจงนั่งโอ้โหดูดูที่นั่งดิ แทบจะไม่มีที่นั่งเลย
ขอพรเลยได้ไหมครับอาจารย์
<laughs>
<laughs> อืมโอ้โหถ้าขอพรนะผมว่า
อย่างนี้เหมือน
คือ ถ้าให้ผมนั่งผมก็นั่งไม่ได้ล่ม
ใช่
เป็นคนธรรมดาผมก็ยังนั่งไม่ได้นะเนี่ยเรืออย่างเงี้ย
เพราะว่าท้อง เป็นท้องนี้เป็นท้องแหลมไม่ใช่ท้องแบน
เออมัน
จมนะเนี่ยผมนั่งผมก็จมนะเนี่ย
มันแปลกนี่นะ
พอหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปบอกหลวงพ่อปานว่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อจงบอกว่าเดี๋ยวจะตามมา
ครับ
แล้วหลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าลิงดำเอ้ยไปดูบนศาลานั่นน่ะว่าใครมาแล้ว
อ้าว
เป็นไหนได้หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ้าวหลวงพ่อจงทำไมไวจัง
เออ
นั่งอะไรมาเนาะหลวงหลวงพ่อจงบอกว่าเป็นไงจ๊ะว่าฉันมาไวกว่าเรือ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ทำนองเดียวกับเรื่องของการย่นระยะทางเรื่องคาถา
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
เหมือนท่านสามารถอ่าอะไรนะย่นระยะทางได้ถ้าในสมัยโบราณที่เขาได้คุยกันก็ประมาณนี้
ครับผมใช่ครับ ก็คือหลวงพ่อจงนี่หลวงพ่อปานท่านบอกเป็นอรหันต์ทองคำ
อรหันต์ทองคำอ๋อ
อ่าหลวงพ่อเสือซุ่มท่านจะบอกว่าถ้าถ้าคนแถววัดหน้าต่างเนี่ยไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานจะไล่ให้กลับบอกว่าเลยเลยอรหันต์ทองคำมาได้ไงเลยหลวงพ่อเสือซุ่มมาได้ไง
อืม อืม
ครับ
แต่เท่าที่ผมสื่อสัมผัสก็เหมือนหลวงพ่อจงเนี่ยท่านจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการแคล้วคลาดซะมากกว่าใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับแคล้วแคล้วคลาดค้าขายหลวงพ่อจงท่านท่านแน่นอนเรื่องนี้
อืมแคล้วคลาดค้าขายเนี่ยอืม
ก็เคยโดนนิมนต์เข้าไปวังก็หลายที่อยู่ครับ
มีไปวางด้วยอ๋อครับผม
อื มทางทางวังนิมนต์ไปบ่อยใช่ไหม
อย่าง
ใช่ครับ
อืม
ในยุคนั้น
ก็จะมีรูป ผมจะเอาให้ดูว่า
มี อ่าครับผม
รูปนี้ ให้พี่ดูว่าเป็นใคร นะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ
อืม อ่าอันนี้เราเป็นใครครับ <laughs> ดูกัน
โอ้ เป็นพระบิดานะครับ
ใช่ครับ
ของของ
ใช่ครับรอเก้าใช่ครับรอเก้า
ในหลวงเรา โอ
ครับผ้ม
ถ้าโต๊ะโต๊ะอย่างเงี้ยสมัยก่อนอ่ะตามบ้านนอกไม่มีแน่
เรียกว่าพระพระอนันต์ใช่ไหม
จะต้องมีในวังเท่านั้น ใช่ครับ
ก็นี่ก็
และในน่า
ขนลุกเลย
น่าจะเป็นชุดชุดลำลองของท่านนะครับ
ครับผม
ครับ
นะหลวงพ่อจงท่านท่านท่านจะมีแต่อยู่วัดหน้าต่างนอกครับท่านจะมีสัญลักษณ์พิเศษคือถ้าเข้าวังไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแค่ยื่นนี่เข้าวังได้เลยแค่แค่คล้ายๆว่าใบผ่านทางอะไรทั้งอย่าง
สามารถเข้าได้เลยก็เหมือนเป็นใบเบิกทาง
เหมือนเป็นบัตรบัตร
ใบเบิกทางอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
วี ไอ พี
ใช่ครับคือแบบถ้าถ้าสมัยนี้ก็น่าจะเป็นบัตร
ครับผม
วี ไอ พี ครับ
ครับผม
ใช่คือถ้าหลวงพ่อถ้าโดนนิมนต์เข้าวังก็หลวงพ่อจงจะไป
อ๋อ ไปเลย
ครับ หลวงพ่อจงท่านเก่งครับไปใต้ก็
อืม
คนก็จะลองของก็มี ก็คือมีมีตะกรุดไปสองกระบุงนะครับ
อืมครับ
คือคนคนใต้กันเนาะเขา
ครับผม
เขาก็รั้นพอตัวเหมือนกันเขาบอกว่าลองลองได้ไหมหลวงพ่อ
ก็ลองยิงกันเลย
หลวงพ่อบอกจ้ะลองได้พอยิงไม่ออกแค่นั้นนะหมด
ตะกรุดหมดถาดเลยครับ
หมดเลยครับหมดตะกร้าละสองสองกระบุงอ่ะ
โอ้โห
แต่ลองลองของพวกนี้ก็อยากจะเตือนว่าอย่าไปหาลองครับบางทีมันมีจังหวะที่ยิงไปแล้วปืนมันแตก
ใช่ครับ ใช่ใช่
เหมือนลูกมันอั้นนะฮะแล้วก็ปืนมันแตกเนี่ยมันใส่มือเรามือเราจะเละเองเหมือนเป็นการไปลบหลู่
จริงๆมัน มันเหมือนเป็นบาปกรรมเลยนะ
ครับผมมัน
ใช่ครับถูกเพราะว่า
มันเหมือนเป็นการลบหลู่อันเนี้ยเราจะบอกว่าควรลองไหมมันไม่สมควรลองเลยครับเพราะอยู่มันจะมีพุทธคุณอยู่ในตัวทั้งหมดเลยในบรรดาที่หลวงพ่อเขาปลุกเสกนะครับอันเนี้ยผม
ใช่ครับ
<laughs> ก็เคยเห็นกับตาเหมือนกันว่าที่เขาไปลองกันอันนี้ที่ผมไปเห็นก็คือไปลองหลวงปู่ทวดนะที่ไปลองกันคือยิง แล้วก็ยิงยิงยิงไม่ออกยิงไม่ออกพอยิงนัดที่สามปืนแตก
อืมมือพังเลย
มือไอ้คนที่เขาลองก็คือขาด
คนที่เขาลองก็คือขาด
ครับที่เห็นน่ะก็ขาดไปครึ่งมือเลยแล้วก็เขาก็ก้มกราบตรงนั้นแล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน
เหมือนเป็นกรรมอะครับ
ก็เหมือนเป็นกรรมครับก็ทุกวันนี้จิตก็วิปลาสไปเรียบร้อยแล้วก็
อืมอืม
พยายามอย่าไปลองครับเพราะของเนี้ยเขามีครูมีอ่าคุณมีอะไรอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ถ้าฟังจากเรื่องเล่าแล้วปาฏิหาริย์มีจริงแล้ว
แต่พูดถึงเรื่องเล่าที่ทางใต้ก็ถือว่าเขายังขออนุญาตหลวงพ่อก่อน
อืม
ใช่ครับเขา
อ่าครับผม
ยังดีอยู่
ขออนุญาตเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคือ แต่ละคนก็มีความคิดสุดโต่งเป็นของตัวเองอะครับว่าถ้าพระดีจริงลองได้ไหมอ่าอย่างเงี้ย
อืม นะใช่ใช่
อืม
ทุกวันนี้ก็มีอยู่
ครับมีมีมีครับ
<laughs> ทุกวันนี้ก็ยังมีกันอยู่
ยังมีอยู่
เออพี่เท่าที่ผมเดินมารอบวัดเนี้ยผมเห็นเจดีย์ตรงเนี้ยมันเป็นเจดีย์อะไรฮะ
เจดีเก็บพวกของเก่าครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว
อ๋อ
คือท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านมาบูรณะ
อืม
อืมครับ
เอาให้เหมือนเดิมที่รอดสวยจนถึงทุกวันเนี่ย
อืม
พวกก็นึกว่าเป็นเจดีย์คนตาย
อืม อ๋อไม่ใช่นะผมว่าดูแล้วมันเหมือนมีพระเครื่องมีเกี่ยว
อ๋อ
ใช่มีมีครับใช่เมื่อสิบปีที่แล้วล้ม
กับ อะไรอยู่ อ๋อ
ล้มองค์หนึ่ง
ล้มองค์หนึ่ง
คือหนามมันแทงออกมาล้มก็เจอพระทองคำห้าบาทเจอนู่นเจอนี่ครับ
อ๋อครับ
ก็มาสร้างวัด แล้วก็สร้างเหมือนเดิม
ก็ อ๋อก็ก็คือยังอยู่ที่เดิมมันยังไม่ได้
ยังอยู่ที่เดิมไม่ไม่ไปไหนเจเจดีองค์ใหญ่นี่ก็ไม่มีใครกล้าไปยุ่งก็คือ
ครับ ครับ แสดงว่ามีเคยมีคนลองของมาขโมยของหรือไม่
ทำให้สวยเหมือนเดิม น่าจะมีมีครับขนาดคนเขามาซื้อเทียนนะครับเทียนพรรษาที่ละลายแล้วอ่ะ
อ๋อมีใช่ไหม ครับ ครับ
เขาหยิบเอาไปแล้วเขาไม่ได้บอก นั่นนะคืนนั้นนะพอตอนเช้าต้องมาเลย
ต้องเอามาคืนอ๋อก็ยังมีเจ้าของอยู่
<laughs> ใช่ครับขนาดเทียน
ก็คือสมบัติของสงฆ์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปเอานะ
ใช่ครับ
ครับ
<laughs> แนะนำนะทุกวัน
สิบ สิบชาติก็ใช้ไม่หมดครับ
อ่า
อืม
ของสงฆ์เนี่ย
ใช่
ครับ
ก็โดยของสงฆ์เนี่ยก็คือมันเป็นของที่ประชาชนของเหล่าสาธุชนเนี่ยน้อมอนุโมทนาน้อมสาธุมาแล้วก็คือด้วยความตั้งใจนะก็อย่าไปเอาอะไรของเขามาเลย
ครับ
บางคนเขาน้อมด้วยที่จะให้ถึงเหล่าบรรพบุรุษหรือ บางคนน้อมด้วยที่จะให้ถึงอ่าเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยภายภาคที่เขาด้วยความตั้งใจอธิษฐานจิต
ครับ
อ่าก็อย่าไปเอากันดีกว่าเพราะบางทีเราไปเอาเจ้ากรรมนายเวรเขาก็มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของของเขาที่เขายังหวงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีก็อย่า <laughs> ก็ยังจะมีที่ประสบการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังอะไรผมไปเอาอิฐของกำแพงเมืองเก่าอยุธยาแล้วผมโดน
อืม
<laughs> ก็อันนี้แหละครับก็มีก็มีอยู่อันนี้ก็เหมือนกันทำนองเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นวัดที่ไหนก็แนะนำอย่าครับอย่าอย่าไปลองอย่าไปเอา
ดูดูได้แต่ตา
อ่าดูได้ตาชื่นชมชื่นชมบารมีดีกว่า
<laughs>
อาศัยชื่นชมบารมีและขอพรเอาดีกว่าครับผมก็เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
เนี่ยเจดีย์ที่ผมสัมผัสว่ามีเหมือนมีพระเครื่อง
ครับ
ก็ได้คำตอบ
เพราะว่าเมื่อกี้เดินเข้าวัดมาอาจารย์ก็ทักป้าเลยว่า เออตรงนี้มีเก็บพระเครื่องอะไรไหมครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แต่จริงๆไม่ใช่ที่เก็บอัฐินะ
ไม่ใช่ที่เก็บอัฐิครับเป็นเก็บพระเครื่องเก็บวัตถุโบราณที่อยู่
ยุคสมัยโน้น
สมัยใช่ครับผม
สมัย อยุธยากรุงศรีอย่างนี้ป่ะครับ
ครับก็ที่เข้ามาแล้วก็สัมผัสได้ว่าเขาพอได้คำตอบจากอ่าป้าเขาก็เอ้ยจริงด้วย
ครับ
ก็เป็น <laughs> อะไรที่น่าเหลือเชื่ออยู่ ครับผม ก็จะมีปนๆนะ <laughs> บรรดา
อ่าส่วนส่วนของอัฐิของบรรพชนก็ยังอยู่แต่ในส่วนที่เป็นเจดีย์สีขาวเนี่ย
อ่าก็ยังอยู่
เล็กน้อยใหญ่พวกเนี้ยเป็น
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรครับอาจารย์
ที่ เก็บ
กรุ
เป็นเก็บกลุเก็บกลุที่เป็นเกี่ยวเอ่ออ่าเป็นวัตถุมงคลสมัยโบราณแล้วก็มีเงินทองหรือเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย
กรุเจดีย์เก่า ครับ ครับ
ที่เขาจะใช้เป็นเงินพ่อด้วงเงินอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในนี้
อ่าที่ฝากพุทธศาสนาไว้
อ่า ครับผมที่ฝ่าพระพุทธศาสนาเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ในนี้แหละครับก็ยังอยู่
ครับ อืม
ก็ยัง
อันนี้เพิ่งเพิ่งจะบูรณะนะอาจารย์นะ
ใช่ครับผม ก็ยังอยู่แล้วยังมีความที่อ่า
มนต์ขลังมาก
ยังมีมนต์ขลังยังมีอะไรที่อยู่ในตัวแล้วก็มีอะไรที่รักษาอยู่
ครับ
บอกไว้อย่างนี้ดีกว่า อย่ามา <laughs> ขุดกันเลยหรืออย่ามาทำลายกันเลยดีกว่า
ครับเก็บไว้บูชาเป็น
มอง อ่า พุทธบูชาแล้วสืบต่อไปให้ลูกหลาน
อ่าได้เห็นได้ได้ศึกษากันเนาะ
ยาวๆกัน ครับผมก็ดีกว่านะ
ครับ
อ่าแล้วเห็นมีทานน้ำตรงเนี้ยเคยเป็นของหลวงพ่อจงที่สัญจรอยู่ประจำบิณฑบาตอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ถูกเมื่อก่อนก็สัญจรทางวัดนะครับหน้าพี่เข้ามาจะสังเกตว่าทำไมเมนอยู่หน้าวัด
อืม อ๋อ อ๋อ
ที่ไหนได้อะสมัยก่อนอ่ะไม่อยู่หลังวัดข้างหน้าวัดจะเป็นแม่น้ำใช่ครับ
เมนคืออยู่หลังวัด อ๋อ แสดงว่าแต่ละวัดแต่ละวัดนี้ก็คือประมาณว่าเหมือนแต่ก่อนเป็นทางน้ำโดยหลักแล้วถนนถนนเคยเพิ่งมา
ใช่ครับทางน้ำเดินหลัก ใช่ครับ ใช่ครับถนนมาที่หลังใช่เมื่อก่อนคนคนสัญจร
ทีหลัง อื ม
สัญจรทางน้ำเป็นหลัก กรุงศรีอยุธยา
อ๋อผมก็เข้าใจผิดว่า <laughs> อ๋อคือเป็นเมนนี่คือต้องตั้งอยู่หน้าวัดเพื่อเป็นการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อใช่ครับ คือคนสมัยก่อนอ่ะเขาสร้างอ่ะเขาไม่ได้สร้างสุ่มสี่สุ่มห้าเขาต้องดูฮวงจุ้ยดูผังว่าเป็นคุณเป็นโทษนะครับ
ครับผม ดูอ๋อดูตำราดูอะไรอย่างเงี้ย ครับผมว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน
ผมตอนเด็กผมก็ไม่เข้าใจหรอกเอ้าทำไมหน้าวัดทำไมมีเมนอ๋อบอกอ๋อพอโตมาอ๋อเมื่อก่อนหน้าวัดเป็นทางน้ำอ่า
อ๋อ อืมหน้าวัดคือทางน้ำคืออาศัยทางน้ำเป็นหลักโดยพื้นที่ภาคกลางภาคอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยหรือสุพรรณหรือเป็นอะไรเงี้ยจะสังเกตได้แทบทุกวัดเลยนะจะเป็นน้ำเอ้ยเป็นเมนอยู่หน้าวัดทั้งหมด อ๋อแต่พอมารู้ความหมายจริงๆจากพี่คนนี้ก็อ๋อเราได้รู้ไหมว่าหน้าวัดดั้งเดิมคืออ่าอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นทางน้ำเป็นสลัก แล้วก็หลังวัดที่เห็นถนนตัดผ่านนี่คือเพิ่งมาทำอะไรกันในสมัยพ่อรห้านะที่จะบุกเบิก
ใช่ครับใช่ครับ ถูก
ริเริ่มเริ่มทำถนนเริ่มจากถนนดินแดงอะไรแล้วก็มาเริ่มเป็นถนนยางลาดยางหรือปูนในปัจจุบันเรา ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอขอบคุณพี่กล้วยครับผมที่ให้
ครับผมครับผมยินดีครับยินดี
ข้อมูลครับก็ นี่ถ้าใครจะสนใจที่มาหาหลวงพ่อไหว้กราบสรีระหรือ เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่ออย่างนี้คือมาหาพี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมามามาได้เลยครับ
อืมอยู่ที่
บางบางบางทีถ้าผมไม่อยู่ก็จะมีพระท่านท่านขอดูอยู่
อืม อ๋อครับผมก็อยู่ที่ไหนฮะตอนนี้อยู่ตรงอำเภออะไรฮะ
ครับผม เอ่ออำเภอบางไทรครับ
อยู่อำเภอบางไทรนะครับอ่า
ใช่ครับ ตรงข้ามกับวัดหน้าต่างนอกเลยเปิด จี พี เอส มาได้เลย
เปิด จี พี เอส ได้เลยครับ
ใช่ได้เลยครับ
วัดหน้าต่างนอกแล้วก็วัดเข้าอ่าตรงข้ามมาก็เป็นวัดหน้าต่างใน
วัดหน้าต่างในใช่ครับ
มีจะมีพระอุโบสถอยู่สองหลังก็ลองดูกันได้ครับผมก็แล้วก็มากราบสรีระแล้วก็พระประธานได้ครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับขอขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับผมครับผม
ครับ
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เซรั่มพันธุ์ไทย เซรั่มบำรุงผม